ทำไรเฒ่า
เก็บยอดตำลึงตั๊ว มันจั่งสิได้กิน หม่องมันสิได้กิน
เก็บผักตากแดดนี่บ่ เก็บไปกินกับหยังล่ะ ปลาก็บ่ได้อะ พริกตาแดงอะนะ
อะไร สะไลขี้นก เอิ้นว่าสะไลขี้นก ผักบุ้ง นี่ สะไลขี้นก เอาไปลวกจ้ำแจ่วนี่ กินกับปลาอีกนี่ เก็บแมงเสียนี่ กินใบมัน
งามตั๊วเนาะ
งาม เพราะมัน เก็บผักบุ้ง
ผักบุ้งพร้อมบ่ ผักสะไลพร้อมติ
หาหมดอย่าง ของมันเลย นี่ ยอดผักบุ้ง มันกินกับตำบักหุ่งเนี่ยนี่เนาะ นี่ อู้ ยอดมันใหญ่ๆ พุ่น เนี่ย ตำลึง ตำลิม เนี่ย ยอดน้อยๆ เอาไปกินตำบักหุ่ง ผักบุ้ง
ผักกระถินก็มีนู่นน่ะ ยอดมันนู่นน่ะ ยอดกระถินนู่นน่ะ ยอดกระถิน
ปลาก็บ่ติด โอ้ ต้นงามๆ มัน เป็นบักบุ้ง อย่างงาม
มาปลูกไว้แต่เหิง ฮะ
เด็ดมันก็โลนมาปลูก บ่ปลูกก็มันเกิดเองเนาะ
มันเกิดเองใช่ไหม
เกิดเองก็ธรรมชาติ ปลูกมันเอง เพราะมันเกิดเองก็เป็น ยอดผักกระถิน เก็บอยู่ นี่ก็มี
โอ้ ก็บอกอยู่
เห็นเลย
สูงไปดิ คนมันเตี้ย
โอ้ย เอาไปกินแต่ตำบักหุ่งนี่แซ่บหลายเลย